อยู่นี่เลย ป๊าด สามตัวเรียงกันเลย สิเอาตัวใดก่อนบัดนี้ นี่ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ตอนค่ำมื้อนี้สาวสุขกะสิออกล่าพี่น้อง บ่ได้ออกล่าโดนแล้ว ยามค่ำยามคืนเนาะ เฮากะสิไปหาล่าตั๊กแตน ตั๊กแตน ตั๊กแตนยงโยกเนาะพี่น้อง สิไปก้านเบิ่งแถวป่าเนเปีย อยู่ริมสระเฮานี่แหละ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีหลายหรือว่ามีน้อย ไปลุ้นนำกันเด้อ ไป ไปก้านตั๊กแตนนำกัน เบิ่งตั๊กแตนกินใบหญ้าจนเหี่ยนเลย อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว พี่น้อง FC เห็นนำกันบ่ อยู่นี่เลย นี่ ได้แล้ว มาคุบตั๊กแตนนำกันพี่น้อง เพิ่นสิไปบ่ตัวนี้ อุ้ย เฮ้ย เสียวเด้ ยันบ่ทัน นี่ ขั่วพอดีแซ่บพี่น้อง โตส่ำนี้ ตั๊กแตนเขียว หมดแล้วบ่ อันนี้ดิ โตเพียงแต่ตั๊กแตนน้อย อุ้ย ตั๊กแตนน้อยบ่มีปีก เอ้า หมาโสนเบิ่ง เฮาอุตส่าห์ว่าลี้หมาโสนมา หมาโสน โอ้ แมง พี่น้องมาเบิ่งแมงอันนี้ แมงป๋อ แมงป๋อ หรือว่าแมงกะบี้ เพิ่นมาจับอยู่ต้นหญ้าเนเปียเลย โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ตั๊กแตนอยู่เทิง อุ้ย นี่ ได้ไปอีกตัว อุ้ย อุ้ย มันสิไป มันสิไป สองตัวเรียนเลย อุ้ย เห็นแล้ว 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 อุ้ย ตั๊กแตนในกระตุกก็สิไต่ออกไปนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอ้า ไปไสละ อยู่พี้ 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 ตั๊กแตนบ่มีปีก โอ้ แมงกะเบื้อก็มีได้พี่น้องพี้ แมงอันไม้ก็มาจับได้ ตามต้นหญ้าอันนี้ แมงกะเบื้อ แมงปอ นี่ นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อยู่พี้ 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 นี่ ระวังแต่มันสิบาดมือ ใบอันนี้มันคม คมแท้คมว่า อู้ เห็นแล้ว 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 ป้า พี่น้องบ่น่าเชื่อ มีหลายเรียงติดเลย นี่ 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 ทันบ่นี่ ตั๊กแตนตัวอ่อนๆ นี่ เห็นอีกแล้ว เห็นแล้ว ทางในพุ้น เห็นแมงป่ออีกแล้ว สาวสุขเห็นตั๊กแตนตัวบักใหญ่เลย อยู่นี่เลย จะสิจับทันหรือบ่ อุ้ย ว้าย ตกใจพี่น้อง ยันบ่ทัน อุ้ย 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 ตีนเพิ่นดีด เจ็บเท่าใดนี่ ตีนแหลมคม โตใหญ่กว่าหมู่เลยโตนี้พี่น้อง โตแรกแฮงหมาน ได้แต่โตน้อย เห็นอีกบ่ เฮาต้องระวังสัตว์ สัตว์ว่าซั่น <laughs> เฮาต้องระวังสัตว์มีปีก อ้าว ตั๊กแตนลอกคราบพี่น้อง หาก็เคยเห็น ลอกคราบออกมาแบบนี้เลย อันนี้คือคราบเพิ่น อันนี้คือโตเพิ่น ลอกคราบโตใหญ่กว่าเก่า โตอ่อนๆ นี่ใหญ่เลย บ่ทันมีปีก โอ้ ตั๊กแตนแตกควบๆ อันนี้แมงมัน โอ้ ตั๊กแตนอยู่หลุมพุ้น นี่พี่น้อง ตั๊กแตน เอ๊ะ เอ้า ไปใส่ละตั๊กแตนเด้นะ โอ้ จับเกือบบ่ทัน ขຽดอีหยังฮ้องบ่ฮู้พี่น้อง อันนี้คือแมงซ้าง แม่หวาเพิ่นอยากอยู่ เอาไปขั่วป่นกันเลย ตอนนี้เฮาเข้ามาในดงป่าเนเปียของเฮา นี่ๆๆ แมงอัน โอ้ เป็นตาสิมีหลายบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันเลย สูงโพด โอ้ อันนี้สมุนเฮา มากัดกันแล้วบัดนี้ นี่ๆๆ เห็นแล้ว นี่พี่ โอ้ ลี้ไวๆ เด้ เห็นแล้วอยู่เทิงพี้ โอ้ เห็นอีกแล้ว เห็นแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ ໂອ້ ສອງໂຕ ມັນລີ້ແລ້ວ ມັນລີ້ແລ້ວ. ໂອ້ ສອງໂຕບັກໃຫຍ່. ເອະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ສາວສຸກແລ້ວໄດ໋ນີ້. <laughs> ເນຍຢູ່ເທິງພີ້ ຈັກຊິຢື້ເຖິງຫຼືບໍ່. ຊິເອົາທັນບໍ່ນໍ? ບໍ່ທັນ. ໃສ ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ມີ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ມາເຈີໂຕບັກໃຫຍ່. ໂອ້ຍ ຊິຈັບທັນບໍ່ໄດ້ບາດນີ້. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ຢ້ານເພິ່ນດີດ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ດີດອີ່ຫຼີ. ກ້າມເພິ່ນນີ້. ອຸ້ຍ ໂຕນ້ອຍ ໂຕນ້ອຍ ເອົາກ່ອນ. ນີ້ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ລຽນໆເລີຍ. ປາດ ນີ້ ນີ້ ທາງໃນນີ້ ທາງໃນນີ້. ປາດ ເອົາໃສ່ກະຕຸກຈົນບໍ່ທັນ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ອຸ້ຍ ໂຕໃຫຍ່ອີກ ໂຕໃຫຍ່ອີກ ຢູ່ລຸ່ມ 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 ນີ້. ອຸ້ຍ ປາດ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ກ້າມເພິ່ນ ກ້າມເພິ່ນ ປາດ ຢູ່ຫັ້ນລາມຢູ່. ປາດ ອຸ້ຍ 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 ປາດ ສາມໂຕລຽງກັນເລີຍ. ຊິເອົາໂຕໃດກ່ອນບາດນີ້? ນີ້ໄປແລ້ວ ທັນແຕ່ສອງ. ປໍ ກໍນີ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີສະ ຈັບຈົນບໍ່ທັນ ເຕັ້ນໄປ. ຫັ້ນເດ ຫັ້ນເດ ເຕັ້ນໄປຢູ່ນີ້ບໍ? ນີ້ ນີ້ ເຫັນແລ້ວ. ນີ້ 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 ຊິເອົາເຖິງບໍ່? ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ມັນເຕັ້ນລົງຫຼຸມແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຊິທັນບໍ່ເດ້ ໂຕໃຫຍ່ເດ້ນີ້. ໂອ້ຍ ເກືອບບໍ່ທັນ. ຕາລັກໄດ້ ຕາໃບ້ເສຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັກກະແຕນນີ້ເພິ່ນກະລີ້ໄວເດ້. ມັນກະຈັບໄປເບິດທຸກຕົ້ນເດ້ ຕົ້ນອັນຫຍ້າຂິວ ຫຍ້າຄາ ຫຍ້າພັນ ກໍຈັບໄປເບິດ. ໂອ້ຍ ຢູ່ເທິງຜູ້ເອົາບໍ່ເຖິງດອກ. ເດ້ໆໆ ໂອ້ຍ ໄຄຢູ່ ຕັກກະແຕນມັນເຕັ້ນບໍ່ເກັ່ງ. ເດ້ໆໆໆ. ໂອ້ ຫຍ້າຄາເດ້ນີ້ ຫຍ້າພັນເນາະ. ໂອ້ ຕອນນີ້ກຳລັງເຫັນເດືອນຊິໂຜ່ຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ. ເອົາໃສ່ກະຕຸກກ່ອນ. ຈັບຫຼາຍໂຕພ້ອມກັນນະ ເອົາໃສ່ກະຕຸກບໍ່ທັນ. ເອົາ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ໄປ ໄປ ໂອ້ ຫັ້ນເດ້ ເດ້ ເດ້ ໂຕນີ້ ເກືອບບໍ່ເຫັນ. ໂອ້ ຕັກກະແຕນແມ່ໄຂ່ເດ້ນີ້ ທ້ອງເຕັມເລີຍ. ອຸ້ຍ ໄປຊ້ຳ. ໂອ້ຍ ມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃຫຍ່ຫຼາຍ ໂຕນ້ອຍກໍບັກຫຼາຍໆເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເພິ່ນກຳລັງຈັບຢູ່ນີ້ ໂຕນ້ອຍນີ້ ນີ້ ນີ້ ເດ້ໆໆ ເຫັນແລ້ວ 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 ຢູ່ພີ້ ຢູ່ພີ້. ເອົາ ອ້າວ ບໍ່ທັນ. ບໍ່ທັນຊ້ຳ ຈັກໄປໃສລະ. ສາວສຸກຢ້ານໃບຫຍ້າພັນບາດ ຄຸບໃບເລີຍ.
ອັນນີ້ເດ້ ອັນນີ້ກໍແມ່ນເດ້. ໂຕເທິງນີ້ອີກ ໂອ້ ໂຕຢູ່ໃນພຸ້ນອີກ ໂອ້ ໂຕບັກໃຫຍ່ ໃນພຸ້ນ. ອັນນີ້ເດ້ ເກືອບ ເກືອບ ເກືອບຄຸບບໍ່ທັນ. ໂອ້ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຫຼາຍແລ້ວເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້. ຄຸບຕັກກະແຕນມັນແຮງ ບໍ່ຄິດວ່າຊິຫຼາຍ. ແຕ່ກີ້ມີແຕ່ບ່າວອ້າຍມາການ. ໂອ້ຍ ຕໍໄຜ່. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ມາພໍ້ພຸ້ມນີ້ ຕັກກະແຕນບັກຫຼາຍໆຢູ່ໃນພຸ້ນອີກ. ຊິເອົາເຖິງຫຼືບໍ່? ຫັ້ນເດ ເຕັ້ນໄປແລ້ວເດ. ໂອ້ ຢື້ບໍ່ເຖິງໂຕນະ. ເຮົານະອຸດສ່າວ່າຍ່ອງມາງຽບໆ ຢ້ານໝາມາເຈີອົ້ນ ແລ້ວກະຊິມາເຮັດໃຫ້ຕັກກະແຕນແຕກຕື່ນ. ໝາເຮົາພັດແຮ່ງມາຄົບແກັງເລີຍ. ເອົາໄປລະ. ຮະ ກໍເລີຍຊິບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ. ໂຊນ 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 ມາເລັວ ໄປເຈີອົ້ນແລ້ວບໍ່ຈັກ. ຢູ່ປ່າຫຍ້າຂິວຍັງບໍ່ເຫັນສາວສຸກຕັກກະແຕນ. ນີ້ ໂອ້ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ. ໂອ້ ແນມໄປຂາວຈະເລີຍຢູ່ໃນນີ້. ຍ່ວງໄປແບບອັນນັ້ນ ກະຢ້ານຕົກ ຢ້ານຕົກສະເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍ່ວງໄປມາລິມມາລອຍ ເດ້. ໂອ້ ໂຕນ້ອຍໆນັ້ນອີກ. ໂອ້ ໂຕນີ້ອີກ ເກືອບບໍ່ເຫັນ. ໂອ້ ນີ້ໆໆ ອັນນີ້ໄປເບິດ. ບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້ໆ.
ຕັກກະແຕນສາວສຸກກະຈອບຊິອອກຢູ່ ຫັ້ນເດ ໄປແລ້ວເດ ເຕັ້ນໄປແລ້ວ. ຫັ້ນເດ ຫັ້ນເດ ໄປໃສລະ? ອຸ້ຍ ບົ້ງ ໂອ້ຍ ຕາຍ ຕົກໃຈ ຄິດວ່າຕັກກະແຕນ ນີ້ ຄິດວ່າຕັກກະແຕນຕົກໄປນີ້ ມັນຊິຈັບເອົາບົ້ງ ໂອ້ຍ ເກືອບ. ເດືອນແຈ້ງຂະໜາດມື້ນີ້. ເຈີແມງມ້າທ້ອງຕຶງໂຕບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ຂຽດຕະປາດພີ່ນ້ອງ. ໄປການມາແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາໂຫຼໃສ່ແຍງໄວ້. ອັນນີ້ ອຸ້ຍ ໄຕ່ອອກ ໄຕ່ອອກ. ອັນນີ້ການນຳກັນສອງຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງໄດ້ຫຼາຍ. ນ້ອງນ້ອຍກໍຈັບໃສ່ແຍງ ສາວສຸກກໍຈັບໃສ່ກະຕຸກ ແຕ່ໃສ່ກະຕຸກນີ້ເພິ່ນຊິບໍ່ມີອາກາດເຂົ້າ ກໍເລີຍຊິເທໃສ່ນຳກັນເລີຍ. ນີ້ ປາດ ພີ່ນ້ອງ ທີແລກບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍເດ້ ບາດແລ້ວໄດ້ຫຼາຍເສີຍ. ອໍ ຂົ້ວອອກມາໄດ້ເຕັມຈານເລີຍນີ້ ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ເຕັມຈານເລີຍ ສອງອັນຄົນການນຳກັນ. ໂຕໃຫຍ່ປົນໂຕນ້ອຍ ສ່ວນຫຼາຍເປັນຕັກກະແຕນຂຽວ. ຍັກໄວ້ຈະດີ ດຽວເພິ່ນຊິບືນອອກ. ເອົາໄວ້ຂົ້ວມື້ອື່ນເຊົ້າຂອງແຊບແລ້ວ. ຂົ້ວກິນກັບເຂົ້າ ແມ່ຫວາມັກຂະໜາດເລີຍ. ຕັກກະແຕນທຳມະຊາດ ຊື້ຈີນາຍມາມື້ນັ້ນກະຂົ້ວກິນຈົນເບິດ ແຕ່ວ່າບໍ່ແຊບສ່ຳຕັກກະແຕນ ແມ່ເພິ່ນວ່າຢາກກິນຕັກກະແຕນ. ວ້າວ ເບິດນີ້ກະຖືວ່າແພງຢູ່ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາເຂົ້າບໍ່ເບິດປ່ອຍໄປເລີຍ. ຈັກແມງຈີນາຍບໍ່ຮ້ອງຢູ່ນີ້ ສຽງນອງສະໜັ່ນເລີຍ ຈົນເຫື່ອໄຫຼພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິພາກັນອາບນ້ຳຕຽມພັກຜ່ອນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍ ໂອ້ ຊິຮອດ 9 ໂມງແລ້ວ ພາກັນໄປການຕັ້ງວ່າ 7 ໂມງເຄິ່ງ ເກືອບ 9 ໂມງ. ໄຟໂຄມຫັ້ນຈົນເບິດພີ່ນ້ອງ ສາກໄວ້ຫຼາຍໆ ບາດນີ້ ໄປລອບໜ້າຈັກຊິມີຫຼາຍຫຼືບໍ່ ລອບນີ້ເຮົາຈັບມາໄດ້ຫຼາຍເຕີບ. ເດືອນກະກຳລັງຂຶ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເດືອນແຈ້ງ ມື້ນີ້ເປັນເດືອນແຮມເນາະ ແຕ່ວ່າເດືອນກະແຈ້ງໆ ຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນເດືອນເລີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຝາກເປັນກຳລັງໃຈ ກົດໄລ ກົດແຊ ແລະ ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເດີ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.